ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ ก็วันที่2 มิถุนายนซึ่งตรงกับ วันอาทิตย์ แรม 11 ค่ำเดือน 6 ปีมะโรง สำหรับดวงประจำวันในวันนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ในเรื่องของการงานในวันนี้ก็ถือว่าถ้าหากว่าท่านใด เป็นลูกน้องเขา วันนี้ผลงานของท่านก็จะเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป โดยเฉพาะเจ้านายของท่านนั้นก็จะชื่นชมและนิยมยกย่องท่านในวันนี้ในเรื่องของการเงินในวันนี้จะมีญาติพี่น้องนั้นมาหาท่านบางท่านก็นำเอาของขวากเอามาให้ท่านบางท่านก็เอาสิ่งของเล็กๆน้อยๆบางท่านก็เอาเงินเอาทองมาให้ท่านวันนี้ก็ถือว่าในเรื่องการเงินนั้นตัวท่านไม่เดือดร้อน ท่านจะมีเงินเข้ามาหาท่านในวันนี้อยู่เรื่อยๆในเรื่องของความรักในวันนี้ ถ้าหากว่าคนที่ยังเป็นโสดก็จะมีคนเข้ามาพูดจาหรือว่ามาหว่านล้อมตีสนิทท่านในวันนี้ก็ขอให้ท่านดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป สำหรับสีที่เป็นมงคลประจำวันนี้ ถ้าหากว่าท่านใส่เสื้อผ้า ไม่ว่าท่านจะไปทางเหนือทางใต้ ให้มีสีขาวติดไว้บ้าง ถ้าหากว่าเสื้อผ้ามีสีขาวก็จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะ ก้าวขาหรือว่าก้าวเท้า ออกจากบ้าน ให้พ้นบานประตู ก็ขอให้ท่านก้าวด้วยขาฝา จะเป็นโชคเป็นชัยสำหรับท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะขึ้นรถก็ให้ท่านก้าวขึ้นด้วยเท้าขวาจะเป็นสิริมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ในวันนี้ในเรื่องของการงานนั้น ถ้าหากว่าท่านมีธุรกิจหรือว่า มีความ ที่เรียกว่าค้าขายเปิดกิจการใหม่ๆอันนี้ก็จะเป็นที่เรียกว่าขายดิบขายดี จะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าและก็หน้าใหม่ เข้ามาให้ความสนับสนุนท่านในวันนี้ ในเรื่องของการเงินในวันนี้จะมีรายรับเข้ามาหาท่าน มากกว่ารายจ่ายจะมีรายรับ ในสิ่งที่ท่านจะต้องได้ มาในวันนี้ก็ถือว่าเป็นเงินเป็นทองที่ดีท่านจะมีเข้ามาหาท่านหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆก็ถือว่าการเงินการทองนั้นท่านไม่ขาดมือในช่วงนี้ ในเรื่องของคนรักในช่วงนี้ก็จะมีที่เรียกว่าพูดจาอะไรต้องคอยระวังอาจจะมีการระแวงหรือว่ามีการจับผิดกันได้ในช่วงนี้ให้ท่านระวังให้ดี สำหรับสีที่เป็นมงคลในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะสวมเสื้อผ้าใส่ก็ให้มีสีน้ำตาลติดไว้บ้างจะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับตัวท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้านให้ก้าวขาซ้ายออกจากประตูก่อนจะเป็นสิริมงคลกับตัวท่านถ้าหากว่าท่านจะขึ้นรถหรือว่าไปเหนือล่องใต้ให้ท่านใช้ เท้าซ้ายขึ้นรถจะเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกัน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ในด้านของการงานในวันนี้ ในด้านการงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่โดดเด่น ทำแล้วก็จะมีคนเข้ามานิยมยกย่องท่านอาจจะมีชื่อเสียงในเรื่องของการงานไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรต่อตู้ต่อโต๊ะหรือว่าเป็นงาน บริษัทท่านก็จะมีชื่อเสียงโด่งดัง ในเรื่องของการเงินในวันนี้คุณจะมีรายจ่ายมากอยู่สักหน่อย ก็ขอให้ท่านจ่ายด้วยความระมัดระวังจะจ่ายอะไรก็นึกคิดตึกตรองให้ดีเสียก่อนสำหรับคนรักในวันนี้สำหรับคนที่มีคู่ก็ต้องระวังอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีการระแวงหรือว่าคอยจ้องจับผิดกันอยู่แต่หากว่าเราพูดจาถรำถเรือกหรือว่าพูดจาไม่ตรงอาจจะมีการทะเลาะกันได้ในช่วงนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลในวันนี้ก็คือสีแสด จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ สำหรับท่านจะออกจากบ้านให้ท่านก้าวด้วยเท้าขวาออกพ้นประตูเป็นครั้งแรกและถ้าหากว่าท่านจะขึ้นรถอีกเช่นเดียวกันให้ท่านก้าวด้วยเท้าขวาขึ้นไปบนรถก่อนท่านจะเป็นสิริมงคลและก็ จะมีโชคมีลาภอีกต่างหาก ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ในเรื่องของการงานในวันนี้ งานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆจะมีทั้งงานเล็กงานใหญ่ งานหนักงานเบาอันนี้ท่านก็ไม่มีความย่อท้อ งานทุกสิ่งทุกอย่างท่านทำได้สำเร็จโดยลุล่วงด้วยดี ในเรื่องของการเงินในวันนี้ การเงินก็จะมีเงินไหลเข้ามาหาท่าน เป็นระยะระยะในช่วงของตอนบ่ายๆท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเงาตามตัวท่านมีรายรับก็ต้องมีรายจ่ายอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ในเรื่องของความรักนั้น ถ้าหากว่าท่านใดที่มีคู่ก็จะอยู่ด้วยกันดีไม่มีปัญหาอะไร ส่วนสำหรับคนโสดนั้นก็คงจะต้องเป็นโสดอีกต่อไป รออีกสักระยะหนึ่งถึงจะมีคนเข้ามาติดต่อท่าน สำหรับสีที่เป็นมงคลในวันนี้ ก็คือสีฟ้า จะเป็นสีที่ดีหรือจะเป็นสีเขียวก็ได้ จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่าน ถ้าหากว่าท่านจะ ก้าวออกจากบ้าน ออกจากประตูตอนเช้าก็ให้ท่านก้าวด้วยเท้าขวา จะเป็นสิริมงคลถ้าหากว่าท่านจะขึ้นรถไปเหนือล่องใต้อีกเช่นเดียวกันให้ท่านก้าวขึ้นไปด้วยเท้าขวาจะเป็นโชคเป็นลาภเป็นสิริมงคลแก่ท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในเรื่องของการงานในวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับงานรับเหมาหรือว่างานก่อสร้าง หรือว่าเป็นลูกน้องของบริษัทต่างๆนานาอันนี้ก็ถือว่าท่านทำงานได้ดีมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกงานของท่านทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะดำเนินไปได้ด้วยดีนำซ้ำยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนท่านอีกในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ท่านจะมีช่องทางในการหาเงินอีกมากมายท่านอาจจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในช่วงตอนบ่ายๆก็ขอให้ท่าน จงหมั่นทำงานให้ดีเงินก็จะมีมาหาท่านในช่วงนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้น ก็คือสีตองอ่อนจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้านก้าวเท้าออกจากประตู ขาของท่านนั้นครั้งแรกก็ให้เป็นเท้าซ้ายออกจากประตูจะเป็นโชคเป็นลาภถ้าหากว่าท่านจะขึ้นรถอีกเช่นเดียวกันถ้าเป็นไปได้ให้ใช้เท้าซ้ายก้าวขึ้นไปก่อนจะเป็นสิริมงคลอีกเช่นเดียวกัน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ในเรื่องการงานนั้น ในเรื่องการงานของท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้อาจจะมีงานสะดุดลงบ้าง งานทุกสิ่งทุกอย่างท่านทำอาจจะไม่ค่อยมีความสำเร็จถ้าหากว่าท่านมีลูกน้องก็ให้ท่านระมัดระวังลูกน้องให้ดีอาจจะมีการทำผิดพลาดเราต้องตามแก้อยู่เสมอ ในเรื่องของการเงินในวันนี้อาจจะมีรายจ่าย อยู่มากในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะต้องจ่ายสิ่งของต่างๆบางทีก็มีการชำรุดผุพังท่านก็จะต้องบูรณะหรือว่าซื้อมาทำใหม่จึงทำให้ท่านมีรายจ่ายอยู่ในช่วงนี้ ในเรื่องของความรักในช่วงนี้คนรักก็เอาอกเอาใจดีไม่ว่าท่านจะทำอะไรเขาก็ให้ความคิดเห็นเป็นที่ปรึกษาอยู่ไม่ห่างกับตัวเราในช่วงนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นถ้าหากว่าท่านจะใส่เสื้อผ้าหรือว่าจะไปทางเหนือทางใต้ ให้มีสีครีมติดไว้บ้างจะเป็นสีที่ดี สำหรับตัวท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะก้าวเท้าออกจากแม่พระธรณีหรือว่าประตูบ้าน ให้ท่านก้าวด้วยเท้าขวาจะเป็นโชคเป็นชัยถ้าหากว่าท่านจะไปทางไหนขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ ก้าวแรกก็ขอให้เป็นเท้าขวาก้าวขึ้นไปบนรถท่านจะมีโชคอีกเช่นเดียวกัน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ในเรื่องของการงาน การงานนั้นก็ถือว่าในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่าน ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายก็จะขายดิบขายดีจะมีทั้งลูกค้าหน้าเก่าและหน้าใหม่มาให้การสนับสนุนท่านก็ถือว่าในด้านการค้าขายนั้นเป็นโชคเป็นลาภท่านอีกต่างหากเป็นดวงที่ดีในเรื่องของการเงินวันนี้ท่านจะมีรายรับอยู่เรื่อยๆแต่ก็ต้องให้คอยระวังกันบ้างอาจจะมีการ พวกมิจฉาชีพเข้ามาหลอกลวงท่านอาจจะทำให้ท่านนั้นต้องเสียเงินเสียทองก็ได้ในช่วงนี้ ในด้านของความรักในช่วงนี้จะพูดจะจาอะไรกับคนรัก ก็ขอให้ท่านพูดจาด้วย สุภาพและก็ใจเย็นๆถ้าหากว่าท่านใจร้อนอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นก็ได้สำหรับท่านในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลถ้าหากว่าท่านนุ่งผ้าใส่เสื้อหรือว่า จะทำอะไรก็ขอให้ตัวของท่านมีสีน้ำตาลติดอยู่บ้างจะเป็นสิริมงคลถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้านให้ท่านก้าวเท้าฝาออกจากประตูก่อนจะเป็นโชคเป็นชัยถ้าหากว่าท่านจะไปเหนือไปใต้ขึ้นรถลงเรือก็ขอให้ท่านนั้นก้าวด้วยเท้าฝาขึ้นไปบนรถหรือว่าบนเรืออาจจะมีโชคมีชัยเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในเรื่องของการงานในวันนี้อาจจะมีงานบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าเป็นงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน อาจจะเป็นงานจุกจิกจะทำให้ท่านนั้นปวดหัวอยู่บ้าง แต่ท่านก็ทำได้ก็เพราะว่าท่านมีความชำนิชำนาญอยู่แล้ว ในเรื่องของ เงินทองในช่วงนี้ในช่วงของตอนบ่ายๆท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านแต่พอถึงตอนค่ำๆหรือว่าตอนเย็นๆจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักในวันนี้ถ้าหากว่าเรามีแฟนที่เรียกว่าอายุน้อยกว่าเราอาจจะจู้จี้สักหน่อยอาจจะเป็นคนแสนงอนพูดจาอะไรก็ เอาแต่ใจตัวเองอันนี้ต้องทำใจเราต้องใจเย็นๆเข้าไว้ สำหรับสีที่เป็นมงคลถ้าหากว่าท่านจะใส่เสื้อผ้าก็ให้มีสีฟ้าหรือว่าสีครีมติดอยู่บ้างจะเป็นสีที่ดีถ้าหากว่าท่านจะไปเหนือไปใต้ออกจากบ้านให้ท่านก้าวด้วยเท้าซ้ายออกจากประตูครั้งแรก ถ้าหากว่าท่านจะขึ้นรถอีกเช่นเดียวกันก็ให้ท่านก้าวขึ้นไปด้วยเท้าซ้าย จะเป็นสิริมงคลอีกเช่นเดียวกัน ก็ขอให้ท่านที่ฟังคลิปของเรา มา ครบจนกระทั่ง7วันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงโชคดีนึกคิดสิ่งไรก็ให้ได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้อายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนสวัสดีครับ